ค่ะ สำนักงานจังหวัดศรีสะเกษ เพิ่นบอกว่าเปิดตลาดสินค้าเกษตรกรตำรวจร่วมใจมีนัดกันทุกวันพุธ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ โดยนายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดตลาดเกษตรกรตำรวจร่วมใจนัดปฐมฤกษ์นะคะ โดยมีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตำรวจ และกลุ่มผู้ประกอบการสินค้าเกษตรอินทรีย์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน เพิ่นเปิดขึ้นแล้วค่ะ ตลาดนัดสีเขียว เอิ้นจั่งซี้ได้บ่ เป็นตลาดสีเขียวนัดแรกนะคะ ความร่วมมือระหว่างตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ เพิ่นว่า สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ แล้วก็สำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ในการมาสนับสนุนเพิ่มช่องทางการขายสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานให้กับผู้บริโภคโดยตรง แล้วก็มุ่งพัฒนาตลาดเกษตรกรให้เกิดอัตลักษณ์ เกิดสินค้านวัตกรรม เป็นแหล่งรวบรวมผลผลิต และก็แหล่งจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งการจัดตั้งตลาดเกษตรกรนะคะ จริงๆ ก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 2558 แล้ว โดยระดับจังหวัดเนี่ยมีอยู่สามหม่องนะคะ ตลาดเกษตรกรร่มโพธิ์ เพิ่นกะสิขายทุกวันอังคารและก็วันศุกร์นะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าฮอด 5 โมงแลง ที่ลานออดหลอดตรงข้ามกับศาลหลักเมืองศรีสะเกษ ตลาดเกษตรกรมารีหนองแคนนะคะ เพิ่นขายทุกวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่ 4 โมงแลงฮอด 3 ทุ่ม อยู่ที่ถนนคนเดินมารีหนองแคน แล้วก็ตลาดเกษตรกรสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นขายทุกวันพุธนะคะ ก็เปิดโตเป็นเทื่อแรกในวันพุธที่ผ่านมานี่เอง ขณะที่เครือข่ายตลาดเกษตรกรระดับอำเภอมีทั้งหมด 13 อำเภอ เพิ่นกะบอกว่าสร้างรายได้เด้ในแต่ละปีนี่หลายคัก เกษตรกรที่เข้าร่วมสามารถขายสินค้าการเกษตร สินค้าเกษตรอินทรีย์แบบนี้ ตั้งแต่เปิดตลาดมาเพิ่นว่าบ่ต่ำกว่า 53 ล้านบาทพุ้นค่ะ